ผมคิดไว้แล้วล่ะ ที่พ่อมาช่วยพี่ลินพ่อไม่ได้หวังดี พ่อหวังผล
อาจจะมีบางเรื่องที่พ่อไม่ได้สอนเรานะ ผู้หญิงเขาชอบคนที่ดูแลเขาได้ ช่วยเหลือเขาได้เวลาเขาลำบาก
ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนหรอกนะพ่อสมัยนี้แล้ว
ฉันเองก็รู้จักผู้หญิงเฟมินิสต์ แต่ยังไงก็ตาม การที่มีคนคอยช่วยเหลือเวลาที่เราลำบาก ไม่ว่าจะเป็นใครเพศอะไร ลึกๆแล้วก็รู้สึกดีกันทั้งนั้น
เอาละค่ะ เจคงต้องขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ กราบขอบคุณนะคะ ท่านผู้มีอุปการะคุณนะคะ ในการช่วยเหลือการขนส่งนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้เจคงต้องขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีฉู่ฉี่ปลากระพงจ้า
ที่พี่ลินกับผมยอมให้พ่อช่วย เพราะเราคิดถึงชาวบ้านคนอื่นที่เดือดร้อน
เราช่วยเหลือคนทั้งโลกได้ แต่ช่วยคนที่เรารักไว้ไม่ได้ มันน่าภูมิใจตรงไหน
เป็นไงบ้างลูกค้าว่าไงบ้าง
บอสฟังนะโคตรเลิศ เขาเลิศหัวสมองบอสพี่ลูกเจ้เขาเก่งมากแก้ปัญหาฉุบฉับฉุบฉับลูกค้าเข้าใจปัญหาตรงไหนที่เรามีเราก็แก้ถูกจุดโอ้ยบอสเขาเก่งมาก
เบาๆเบาๆทับถมผมที่พ่อมีความสุข
ฉันไม่ได้ทับถม ก็แค่จะมาพูดกันตรงๆเหมือนตอนที่เราบอกฉันเรื่องลิน ฉันจะมาเอาลินคืน ก็พยายามรักษาเขาไว้ด้วยตัวของเราเอง หรือว่าจะเป็นไอ้ขี้แพ้ไปฟ้องลินเขาว่าฉันพูดแบบนี้ ก็แล้วแต่
เราเราต้องคบกันแบบแบบแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ก็ไม่ได้ให้แอบแต่ว่า เรียกว่า ค่อยเป็นค่อยไป
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกชายฉันเป็นผู้ชายแบบไหน